ผมบอกได้เลยว่า social banking เนี่ยเกิดมาฆ่าธนาคารแน่นอน สร้าง mobile banking ผมบอกได้เลยว่าอันนี้ก็ผิดพลาดอีกแล้วคำว่าการโอนเงินข้ามประเทศคำนี้จะหายไปจากโลกใบนี้ คนที่มี mindset ที่ปิดยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ ก็จะเหมือนกับโทรเลขในอดีตที่หายไป เทรนด์ที่น่ากลัวที่สุดของ traditional bank เราจะเรียกมันว่า social banking ซึ่ง social banking นี่คืออะไรยกตัวอย่างง่ายๆ ประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีแอปคล้ายๆแอปสีเขียวบ้านเรา ที่ชื่อว่า WeChat ซึ่ง WeChat ช่วงเทศกาลตรุษจีน คนจีนเขาไม่ได้มานั่งเอาเงินกระดาษใส่ซองแดงเนี่ยเหมือนคนไทยนะครับที่เมืองจีนเนี่ยเขาโอนสิ่งที่เรียกว่า electronic อั่งเปาผ่าน WeChat ปรากฏว่าช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยคนจีนโอนเงินผ่าน WeChat ให้กัน 8,000 ล้านดอลลาร์ ถ้า 8,000 ล้านดอลลาร์เกิดขึ้นที่แบงก์ไทยเนี่ยระบบล่มแน่นอน เพราะโดย nature เนี่ยแบงก์ไม่ใช่ scalable company เขาเป็น financial company เขาสร้าง scalable technology สู้ technology company ไม่ได้ แต่เท่านั้นไม่พอนะแอปเนี้ยยังทำให้ลูกค้าเนี่ยเรียกแท็กซี่ก็ได้ คุยกันก็ได้ หัวจดเท้าได้หมดแล้ว เราเรียกว่า super app เพราะว่าคนยุคใหม่เนี่ย expectation มันเปลี่ยนไป เด็กยุคใหม่จะไม่มีทางมานั่งเขียนเช็ครอ clearing เป็นวันๆ กว่าเงินจะเข้าแบงก์มันคือการบริการแบบเก่า มันไม่ตรงกับยุค expectation ของ Internet Century ที่มันต้องได้ทันที เพราะฉะนั้นในเมืองไทยเนี่ยครับก็เหมือนกัน 10 ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่โลกเราก้าวกระโดดเป็น exponential เลยทำไมผมถึงต้องใช้คำว่าก้าวกระโดด เพราะว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกของเราโตเร็วมาก ทางด้านของ technology adoption ลองคิดภาพนะครับ 10 ปีที่แล้วเรายังไม่มี Line เลยครับ ที่คนใช้กัน 40 กว่าล้านคน เกินครึ่งประเทศ เรายังไม่มี iPad Instagram ก็ยังไม่เกิดขึ้นมา Airbnb Uber Bitcoin Blockchain พวกนี้เกิดขึ้นมาน้อยกว่า 10 ปีทั้งหมด เป็นสิ่งที่คนใช้กันทางประเทศเรียบร้อยแล้ว เป็นช่วงที่ expectation ของลูกค้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปสูงขึ้น แต่วิธีการบริการของแบงก์ยังหยุดอยู่กับที่ตั้งแต่ปี 2008 ทำให้มันเกิด gap ที่ใหญ่มากระหว่าง expectation gap ที่เปลี่ยนไป ซึ่ง gap เนี้ย fintech gap มันใหญ่มาก ใหญ่จนตอนนี้บริษัทเทคโนโลยี company ต่างๆ เห็นถึงโอกาส ก็เลยกระโดดเข้ามาปิด gap นี้ให้มันเล็กลง โดยการพัฒนา product ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ในยุคแรกเนี่ย CEO ของแบงก์บอกว่าให้เปิดสาขาให้มากที่สุด พอมายุคนี้บอกให้ทยอยปิดสาขา มาโฟกัสบน application store คือสร้าง mobile banking แล้วตอนนี้ปีนี้ก็ดีใจกันใหญ่ว่ายอดกดเงินสดของตู้ ATM เนี่ยน้อยลงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คนไปใช้ mobile banking กันหมดแล้ว ผมบอกได้เลยว่าอันนี้ก็ผิดพลาดอีกแล้วทำไมผมคิดว่า social banking จะต้องแซงหน้า mobile banking แน่นอน เพราะว่าทุกวันนี้เวลาคนไทยโอนเงินผ่าน mobile banking เนี่ยครับรู้ไหมครับว่าค่าเฉลี่ยเวลาจะโอนเงินหนึ่งครั้งได้เนี่ยต้องเข้าออกแอปประมาณ 7 ครั้ง สมมติเวลาจะซื้อขายของกันออนไลน์ คุยกันผ่าน Facebook Instagram ตกลงกันซื้อเสื้อผ้านู่นนี่ไปที่แอปโอนเงิน เช็คชื่อนี้จริงหรือเปล่านามสกุลนี้จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ กลับไปดูอีกทีหนึ่งยอดเท่านี้จริงหรือเปล่ากลับไปดูอีกทีหนึ่งเฉลี่ยเนี่ยครับต้องเข้าออกประมาณ 7 ครั้ง มันไม่ใช่ product หรือการบริการที่ดีในยุค Internet Century 3 แอปพลิเคชันหลักๆที่คนใช้กันทั่วโลกแอปแรกคือ Facebook แอปที่2เนี่ยคือ Instagram แอปที่3เนี่ยคือ WhatsApp 3 แอปนี้รวมกันเนี่ยคนใช้ทั่วโลกอยู่ประมาณ 3.3 พันล้านคน ประมาณครึ่งโลกอะครับ และถ้าสมมติเขาออก Digital Currency ออกมาที่ชื่อว่า Libra ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาทำให้คนโอนเงินกันได้ด้วย เขาจะกลายเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกทันทีเลยคำว่าการโอนเงินข้ามประเทศคำนี้จะหายไปจากโลกใบนี้ พอ Social Banking มาเนี่ยหรือ Digital Currency ที่เรียกว่า Libra ของ Facebook มาเนี่ยนะครับเพื่อนของผมอีกคนนึงเนี่ยอยู่ที่แอฟริกา ผมต้องโอนเงินให้เขา 1,000 บาทเหมือนกัน ผมก็แค่เอามือถือออกมา ผมกดแค่ปุ่มเดียวเนี่ยครับเหมือนส่งสติ๊กเกอร์ครับได้รับเงินพร้อมกันค่าธรรมเนียมเท่ากัน เพราะฉะนั้นคำว่าระยะทางจะไม่ใช่ปัจจัยในการโอนเงินอีกต่อไป ผมบอกได้เลยว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเร็วกว่า 10 ปี ที่แล้ว เพราะว่าเทคโนโลยีมัน exponential มันสร้างบนเทคโนโลยีอีกทีหนึ่งพอ 5G มาเมื่อไหร่มันจะ unlock เป็นแพ็กเกจของเทคโนโลยีเลยที่เรียกว่า AI Big Data IoT เพราะฉะนั้นมันอยู่ในยุคที่พวกเราทุกคนเนี่ยต้องรีบปรับตัวแล้ว ใครที่มี mindset ที่เปิดนะครับปรับตัวได้ก่อนจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์ไป คนที่มี mindset ที่ปิดยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆพวกนี้ครับก็จะเหมือนกับโทรเลขในอดีตที่หายไป อีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ social banking ก็คือความจริงคนทั่วโลกตอนนี้ครับประมาณ 2.5 พันล้านคนเนี่ยเข้าไม่ถึงการมี bank account เขาอยากจะเปิด bank account เนี่ยแทบใจจะขาด แต่แบงก์เนี่ยเลือกที่จะไม่รับเขาเป็นลูกค้า เพราะว่าแบงก์เป็นบริษัทที่ต้องทำกำไร cost ในการ maintain account ของคนพวกนี้มันสูงกว่า value ที่แบงก์จะ extract จากการเป็นลูกค้าของแบงก์ได้ ก็อย่าลืมนะครับว่าเขาเป็นคนเหมือนพวกเรา มันมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงบริการทางด้านการเงิน หมดทุก level ไม่ว่าจะรวยหรือจน อย่างคนทั่วไปเนี่ยเรา complain ว่ากู้เงินดอกเบี้ยเนี่ยแบงก์คิด 7%ต่อปีแพงมากเลย รู้ไหมครับว่าคนที่ไม่มี bank account เนี่ยหรือ unbanked เนี่ยเวลาเขาไปกู้เงินเนี่ยนอกระบบโดนชาร์จถึงประมาณ 20% interest ต่อเดือนนะครับไม่ใช่ต่อปี อย่าง Facebook เขา estimate ว่าตอนนี้มีคนอีก 1,000 ล้านคนที่มีมือถือ แต่ไม่มี bank account เขาก็เลยจะเปลี่ยนไอ้มือถือเนี่ยเป็น banking facility ให้คนโอนเงินได้ผ่าน Facebook Messenger ทำให้คนที่ไม่มี bank account เนี่ยสามารถเข้าถึงการบริการทางด้านการเงินได้เหมือนกับพวกเรา นี่คือสิ่งที่เรียกว่า e-wallet ตอนนี้อย่างบริษัทแอปสีเขียวที่ให้คนเรียกรถแท็กซี่ อย่างเดือนตุลาล่าสุดเนี่ยเขาได้รับ license กับแบงก์ชาติแล้ว ให้ปล่อยกู้ได้เลย เวลาเรียกรถแท็กซี่ปุ๊บเนี่ยเขาจะมี history ว่าคนขับคนนี้รายได้เท่าไหร่ ได้รับเงินเป็นเงินสดต่อวันเท่าไหร่ เราเรียกว่า non traditional data เป็น data set ที่แบงก์ไม่มี เขาก็สามารถใช้ data พวกนี้ในการปล่อยกู้เองเลย ถามว่า social banking นี่มันน่ากลัวแค่ไหน ให้ลองคิดภาพนะครับ ประเทศจีนเนี่ย Alipay กับ WeChat เนี่ยเขาใช้เวลาแค่ 5 ปี สามารถ onboard คนเกือบ 2,000 ล้านคนเนี่ยมาใช้ social banking ได้หมดเลย เขากลายเป็นแบงก์2แบงก์ที่ใหญ่ที่สุดไปแล้วในประเทศจีน แล้วลองคิดภาพว่าในเมืองไทยเนี่ยมีแค่ 70 ล้านคนเนี่ยจะใช้เวลากี่ปีกว่าคนไทยจะมาใช้ social banking ทั้งหมด ผมบอกได้เลยว่า social banking เนี่ยเกิดมาฆ่าธนาคารแน่นอน ให้ลองคิดภาพนะครับว่า social media เนี่ยมันมามี impact ต่อบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ยังไง social banking เนี่ยจะมี impact ในระดับเดียวกันกับ bankers ณ ปัจจุบันเลย เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่า impact ของ social banking เนี่ยมันจะมาเปลี่ยนแปลงวงการการเงินในระดับเดียวกับที่ social media เคยเปลี่ยนแปลงวงการสิ่งพิมพ์มาในอดีตเลย จะมีเทรนด์ในอนาคต หรือเราจะเรียกว่า banking model of the future ก็คือทางด้านหน้าบ้านเนี่ยจะกลายเป็น technology company ที่รับลูกค้า เช่น Apple Facebook WeChat Alipay Grab Gojek Line เขาสามารถดีไซน์ product ที่มัน sticky ที่มันเข้าใจลูกค้าได้ดีกว่า traditional bank และกฎของโลกใบนี้คือ ใครที่คุมลูกค้าเยอะๆ อยู่ในมือเนี่ยจะเป็นคนกำหนดกฎ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะ partner กับ traditional bank อยู่ดี แต่เขาจะผลักสิ่งที่อยู่ข้างหลังบ้านในสิ่งที่น่าเบื่อต่างๆ เช่น การเก็บเงินลูกค้าต้นทุนสูงมากในการเก็บเงินลูกค้า การส่ง report ให้กับปปงพวกเนี้ย traditional bank คุณทำต่อไป แต่ area ที่มันน่าตื่นเต้นกำไรเยอะๆ เช่นการโอนเงินการปล่อยกู้เนี่ยเดี๋ยวฉันทำเอง แล้วแบรนด์ของ traditional bank จะต้องละลายหายจากหน้าตลาด แต่เขายังอยู่นะครับ แต่เขาเป็นเหมือนกับการไฟฟ้าที่เป็น utility provider ให้กับหลาย ๆ technology company ฟังดูแล้วมันเสียเปรียบมาก ถ้าสมมติแบงก์เบอร์ 4 อยากจะขึ้นมาเป็นแบงก์เบอร์ 1 ถ้าแบงก์เบอร์ 4 ในเมืองไทย partner กับแอปสีเขียวก่อน เขาจะเข้าถึงคนไทยอีก 40 กว่าล้านคนทันที เขาจะกลายเป็นแบงก์เบอร์ 1 ทันทีในเมืองไทย ถ้าแบงก์เบอร์ 4 ไม่ทำแบงก์เบอร์ 5 ทำแน่นอน เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องบังคับให้ใครเร็วก่อนคนนั้นได้ ตอนนี้สิ่งที่แบงก์ได้เปรียบเทคโนโลยี company อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของ trust ที่ลูกค้ามีให้กับแบงก์เพราะเขาไปโฟกัสเรื่องของ compliance program เยอะมาก มันก็เลยมี trust แต่สังเกตว่าตอนนี้ trust เนี่ยมันเทคโนโลยี company ก็เริ่มตามทันแล้วนะครับ แต่ผมมองว่าอีกไม่นาน เขาจะได้ trust ในระดับเดียวกับที่แบงค์ทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แบงค์ต้องทำเนี่ยก็คือต้องรีบปรับตัวให้เร็ว โดยการใช้ trust เนี่ยให้เป็นประโยชน์ในการมีสร้างธุรกิจแบบใหม่ เพราะฉะนั้นพร้อมเพย์บ้านเราเนี่ยเราควรที่จะเปลี่ยนมันเป็น consortium ให้ bank to bank จับมือร่วมกัน แล้วก็ offer ตัวเองให้มัน beyond mobile banking นะครับ service อื่นๆ เช่นการเรียกรถแท็กซี่ การสั่งอาหารทำให้ชีวิตของผู้คนมันสบายมากๆ จนเขาไม่จำเป็นต้องออกจากแอปแอปนี้เลย สุดท้ายเนี่ยเขาจะ win ตลาดได้ เราจะเรียกเทรนด์ใหม่ที่เรียกว่า super app trend เหตุผลที่ทำไมธนาคารสร้าง social banking ตัวเองได้ยากเนี่ยก็เพราะว่าแต่ละ social banking app ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันมี network effect ถ้าแบงค์ไปเริ่มจากศูนย์เนี่ยในขณะที่ social banking มันนำมาก่อน 10 ปีล่วงหน้าแล้วเนี่ยถ้าแบงค์สามารถทำอะไรที่มันตามทันได้ก็โอเค ในการ build network effect ตรงนี้ อาจจะต้องใช้ government มาช่วย อย่างประเทศจีนเนี่ยเขาปิดไม่ให้ Facebook หรือ Google เข้ามาในประเทศเขา เพื่อที่เขาจะได้สร้างไป่ตูของตัวเอง WeChat ของตัวเองที่มี network effect ที่ใหญ่และมันตามทัน ซึ่งตอนนี้ WeChat เนี่ยออกไปแข่งกับทั่วโลกได้เลย เพราะเขามี network effect แต่ในเมืองไทยตอนนี้อาจจะต้องให้รัฐบาลช่วยปิดเหมือนกัน อย่างเวียดนามตอนนี้เขาก็สร้าง Facebook of Vietnam มาแล้วของตัวเอง เพื่อที่จะมี network effect เพื่อที่ในอนาคตจะสามารถขยายกลายเป็น social banking ได้ ถามว่าโลกในอนาคตจะต้องมีธนาคารอยู่หรือเปล่าคำว่าธนาคารจะเปลี่ยน definition มันยังมีอยู่ แต่วิธีการบริการลูกค้าจะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างที่บิลเกตเขาบอกว่า banking is necessary, traditional banks are not เพราะฉะนั้นธนาคารจะเปลี่ยนรูปแบบเป็น online bank, digital bank มากขึ้นหรือ social bank มากขึ้นในอนาคต ธนาคารเนี่ยจะถูกลดบทบาทลงในอนาคต ถ้าเขายังไม่เข้าใจถึงพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไปในยุค Internet Century Technology Company เขากระโดดมาปิด FinTech Gap นี้แทนคุณแน่นอน และเขาก็จะกลายเป็น bankers of the future เพราะว่าคนจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะกับพฤติกรรมของเขามากที่สุด พฤติกรรมของคนเปลี่ยน แต่สิ่งที่แบงก์เนี่ยไม่สามารถทำได้คือเข้าใจพฤติกรรมพวกนี้ได้ดีเท่ากับ Technology Company ในเมื่อ Technology Company เขาเข้าใจลูกค้าได้มากกว่า เขาก็เลยออก product ใหม่ๆที่มันตรงกับ behavior หรือพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไปได้เหมาะสมกว่า เขาก็เลยชนะตลาดไปนะครับนี่คือ power ของ Technology Company ที่เขาเข้าใจเข้าถึงลูกค้าได้ โดยที่ traditional bank เนี่ยไม่สามารถเข้าใจพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงของคนได้เร็วเท่ากับ Technology Company ประชาชนไม่สนใจสิ่งที่ไม่เซิร์ฟความต้องการของเขา ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีเนี่ยจะอยู่ไม่รอดในยุค Internet Century สิ่งที่ดีจริง ๆ ที่แก้ไขปัญหาให้กับผู้คนจริงๆเนี่ยจะอยู่รอดในอนาคต ถ้าใครมองเห็นโอกาสก่อนแล้วปรับตัวเนี่ยโอกาสก็จะมีมากมายมหาศาลเลยสำหรับคนคนนั้น และถ้าเราสามารถมี mindset ที่เปิดนะครับ และ bankers ของเมืองไทยเนี่ยสร้างเป็น Facebook of tomorrow, Google of tomorrow ได้ก่อน แต่เป็นของคนไทย คิดว่า GDP ของประเทศเนี่ยจะใหญ่แค่ไหน ผมเป็นใครทำไมผมถึงต้องออกมาพูดเรื่องนี้นะครับ ผมเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่ เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีเข้าถึงแล้วก็เข้าใจเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ดีในยุคของ Internet Century อีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเร็วกว่า 10 ปีที่แล้วหลายเท่า เพราะว่าเทคโนโลยีถูกสร้างบนเทคโนโลยี แล้วถ้าไม่มีใครออกมาพูด คนไทยเนี่ยจะกลายเป็นแค่เทคโนโลยี user ไม่ใช่เทคโนโลยี provider เมืองไทยจะเป็นเมืองขึ้นของเทคโนโลยีในยุค Internet Century แน่นอน